I don't need no light to see you.
ทางเราก็อยากให้ ลูกค้าทุกท่านได้มีความใกล้ชิดกับแบรนด์มากขึ้น ไม่ได้เพียงแต่แค่ว่าใช้รถ แต่ว่าใช้รถแล้วก็มีประสบการณ์ร่วมกันกับรถรวมถึงสร้าง community ดีๆด้วยกัน
พอเราได้ใช้รถ พูดตรงๆว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยพี่ก็อยู่ในกลุ่มใหญ่ ซึ่งดูแล้วมีแต่คอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้เราบอกพอเราศึกษาแบบไอ้คนที่คอมเมนต์ไม่ได้ใช้รถ S07 อ่ะ
อา
เราก็งงอ้าวแล้วคุณวิเคราะห์อะไรไปเรื่อย
ค่ะ
ซึ่งเราใช้มันเนี่ยไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
พี่ไปนะพูดตรงๆไปแก้บนนู่น คำชะโนดพี่ก็ไปมาแล้วคันนี้
โอ้ อุ๊ยไกลมากนะคะพี่ห่มูขา
ใช ใช่แต่เราต้องวางแผนในการเติมไฟ
ค่ะ
เนาะก่อนไปเดินไประยองเที่ยวทะเลพี่ก็ไปมาแล้วตอนนี้คือโปรแกรมคือขึ้นเขาภูชี้ฟ้ากำลังจะไปอยู่วางแผนอยู่ก็อย่างที่บอกคือประทับใจไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย
อ๋อ
ต้องบอกว่าประสบการณ์อย่างวันนี้นะครับจริงๆก็คือได้คุยกับพี่ต่ายหลายๆครั้งว่าเอ๊ะเราน่าจะชวนกันมานอนในรถกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะวันก่อนเราไป day trip กันใช่ไหมครับแต่คาราวานแล้วก็คือผมชอบไปเดินป่านะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมีครั้งหนึ่งไปเดินป่าที่อุทยานขุนตาลนะครับแล้วก็เขาก็กางเต็นท์กันอย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็กะจะนอนในรถ ปรากฏว่าท่ามกลางที่เราจอดอยู่เนี่ยเป็นนอนเต็นท์ธรรมดาเราก็ไม่กล้านอนในรถเพราะว่ามันมีเสียงแอร์อยู่ใช่ไหมครับนะไม่มีเสียงเครื่องก็จริงแต่มันจะมีเสียงแอร์อยู่นะครับก็เราก็เลยแบบเอ๊ะเราอยากจะชักชวนเพื่อนๆนะครับอย่างนี้ครับอย่างวันนี้ก็คือเริ่มต้นจากการคุยกับพี่ต่ายก่อนว่าเอ๊ะเราชวนเพื่อนๆที่ขับรถไฟฟ้าเนี่ยมานอนที่นี่กันไหมมานอนกับ สถานที่ที่หนึ่งที่ทุกคนไปนอนด้วยกันนี่นะครับแล้วก็จะได้ประสบการณ์ของการนอนในรถไฟฟ้ากันนะครับ
โอ้รถไฟฟ้ามันจะไปดีอะไรวะ เออก็แบบมันก็อาจจะเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย แต่ว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยมีการพัฒนาไปพอสมควรนะครับพัฒนาไปมากๆเลย เราก็เลยว่าเออรถไฟฟ้าเนี่ยก็น่าสนใจถ้าสมมติว่าเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยเออ น้ำมันก็แพง เนาะอาจจะดูรถไฟฟ้าไหมรถไฟฟ้าเขาบอกว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะมีแบบ ก็จะมีคนที่เขาอาจจะต่อต้านอะไรเงี้ยนะฮะว่าโอ้รถไฟฟ้ามันอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยมันจะเสียง่ายหรือเปล่าโดยเฉพาะรถที่เข้ามาจากจีนอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่เราก็ไม่ได้สนใจนะเราไม่ได้สนใจว่ามันจะดีหรือว่าแบบ หรือว่าจะไม่ดีมีคำครหาอะไรเงี้ยเราก็ลองใช้ดูปรากฏว่าใช้ปุ๊บ ออกไม่ได้เลยนะครับคือวงการรถไฟฟ้าเนี่ยเข้าแล้วออกไม่ได้แล้วเพราะว่าโอ้กลับไปจับรถน้ำมันเนี่ยโอ้ยรู้สึกรถมันอืดเนาะเอ้ยทำไมแบบมันทำไมสเปคเขามันกักจังวะอะไรประมาณนี้นะครับผม
ส่วนประสบการณ์ในการใช้ Deepal เนี่ยนะผมก็นอนในรถมาตลอด ตัวผมเองชอบนอนในรถใน Deepal ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้นอนติดใจเลย แล้วก็ก็มีเต็นท์ซื้อเต็นท์ไปกางบ้าง แต่ก็ ยอมรับจริงๆว่าเหนื่อยมากตอนเก็บ <laughs> นะครับ บอกตรงๆนะครับ เหนื่อยมากตอนเก็บแต่กางสนุกนะฮะแต่ต้องกางมา2-3 วันถึงจะสนุกนะฮะแต่ประสบการณ์ในการใช้รถเนี่ยผมยอมรับว่าดีมากๆเพราะว่าผมขับรถมีกลุ่มคาราวานขับรถกันไปเนี่ย
ค่ะ
ระบบการเบรกระบบการแซงเยี่ยมมากเลยครับ ข้างหน้าเนี่ยเราจะแซงปุ๊บเนี่ยเราสามารถแซงได้ดั่งใจเราเลยเราเหยียบปุ๊บมันติดเท้าเราทันทีเลยนะฮะ
ก็ส่วนตัวก็ประสบการณ์การใช้ Deepal จะเจอแต่เรื่องดีๆ
ค่ะ
ครับผมเมื่อก่อนนี้จะ ใช้รถ น้ำมันเหมือนกัน แต่มีอาการลักษณะที่ว่าขับไปทางไกลแล้วหลับในครับตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้
อ๋อ
Deepal รถไฟฟ้าเนี่ยอาการเหล่านั้นก็ไม่มีแล้ว
เพราะว่าเรานอนในรถได้
<laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีการ ถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยถ้าบางรุ่นจะซีลไม่ดีจะมีพวกก๊าซ
ค่ะ ใช่ค่ะมันจะมีการคืนกลับมาข้างในตัวรถนะคะ
ที่ทำให้เรา ง่วงนอนแล้วก็แบบร่างกายของเราก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นครับกับการใช้ รถไฟฟ้า Deepal S07 ก็มีโครงการอยู่เหมือนกันว่าจะแนะนำน้องๆให้ ที่บ้านเนาะ
ค่ะ
เขาก็สนใจ
แต่พอมาถึงยุคของรถไฟฟ้าเนี่ยครับเขาก็ถามเยอะขึ้นนะครับว่ามันขึ้นดอยได้หรือเปล่า มันก็มีแบบคนในกลุ่มเนี่ยใช่ไหมฮะก็เอาลูมินไปขึ้นดอยอินทนนท์เอาไปขึ้นภูทับเบิก คือผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเนาะว่ารถแบบเนี้ยมันจะเอาไปขึ้นดอยทำไมก่อน คือเรา ผมเลือกรุ่น AC ครับ มันเป็นรุ่นถูกสุดแล้วก็ไม่สามารถไปชาร์จตามปั๊มได้เนาะแต่ถามว่าทำไมมันมีรุ่นนี้มันก็ดีอยู่นะ เพราะว่าเราใช้เหมือนโทรศัพท์อะครับ เช้ามาเราก็ไปกลางคืนมาเราก็เอาไปเสียบ ตอนเช้ามาแล้วก็เอาไปขับกลับมาก็เอามาเสียบใหม่นะครับ ก็ค่าไฟก็ไม่เห็นขึ้นเท่าไหร่นะครับ
ต้องซื้อรถสักคันหนึ่งก็หาอยู่หลายหลายหลายที่ แต่ว่า ก็ มาเจอพนักงานต้อนรับ ที่ดีที่น่ารัก น้องปุ๋ยน้องปุ๋ยใช่ไหมฮะ น้องปุ๋ยพี่ต่ายอะไรเนี่ยนะฮะเจ้าของ อัธยาศัยดีก็เลยไม่ไปไหนละ ตกลงใจ ใช้ดีพอแล้วไม่ผิดหวัง นะครับ ยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าของดีพอ
แต่คราวนี้มีสิ่งที่ตื่นเต้นนิดนึงก็คือตอนขับไปที่บ้านรักไทยเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากว่าไปเชียงใหม่แล้วก็แวะนั่นแวะนี่ไป จาโบจาเบที่มันขึ้นสูงๆอ่ะ ก็ไม่ได้ไปชาร์จไฟอะไรที่ไหนนะครับ จากเชียงใหม่ไปเลย ก็ปกติมันก็ถึงอยู่แล้วบ้านรักไทยไปถึงแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
แต่คราวนี้ พอเข้าบ้านรักไทยปุ๊บมันขึ้นสูงอย่างเดียวเลย ชาร์จไฟที่เดียวตั้งแต่เชียงใหม่ไปมันก็เลยทำให้ไฟเนี่ย มันเหลือ 20 อ้าวจะทำยังไงละตกใจกลับลงมาไม่ได้ ปรากฏว่าตอนขากลับลงมาเนี่ย
ค่ะ
มัน regen เข้ามาอีก เพิ่มเข้ามาอีก พอมาถึงข้างล่างอ้าว ไฟเพิ่มอีกเยอะเลย ก็เลยมั่นใจว่าในสิ่งที่ดีที่สุด
ปลื้มใจประทับใจมากที่สุดครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอบรรยากาศอย่างนี้
ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ทดลองเลย
ที่เรายังไม่เคยมานอนแคมปิ้งเลย
เออนอนในรถก็สบายไปอีกแบบ
สนุกแล้วก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
เปิดกระจก เปิดสลูปนอนดูดาวสวยมาก
เปลี่ยนใจมานอนบนรถแทน
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้นอนในรถ
Deepal CharoenAutosales Chiangmai นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่มาร่วมทริปเดินทางมากับเรานะคะทริป 2 วัน 1 คืนนะคะที่ อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ในครั้งนี้นะคะ หวังว่าทุกลูกค้าทุกท่านคงได้ความสุขความสนุกและก็ความทรงจำดีๆ ร่วมกันนะคะ ทางเจริญออโต้เซลของเราอยากให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ในการ ใช้รถดีพอนะคะ รถดีพอของเรามีไลฟ์สไตล์ในการขับขี่ แล้วก็พาลูกค้าไปเที่ยวท่องเที่ยวอย่างสนุกนะคะ แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันหลากหลาย กิจกรรมที่เราอยากจะให้ลูกค้ามาร่วมเดินทางไปกับเรา ขอให้ลูกค้าทุกท่านติดตาม เจริญออโต้เซลของเรานะคะ ในเพจ Deepal CharoenAutosales Chiangmai นะคะ เราจะจัดกิจกรรมดีๆ เช่นนี้อีกต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ